เชื่อป่ะกินให้ดีเนี่ยมันเปลี่ยน DNA ได้นะ เพื่อนๆเชื่อไหมอาหารที่เรากินเข้าไปทุกๆวันเนี่ยมันแบบมันโคตรมีพลังเลย มันไม่ใช่แค่ทำให้เราอิ่ม แต่มันคือยาแบบว่ายาชั้นดีเนี่ยมันช่วยแบบสู้กับโรคต่างๆ อย่างซึมเศร้าหรือแม้แต่บูสต์อารมณ์เราให้มันดีขึ้นมาได้ด้วยนะ ซึ่งเราอ่ะคนเราอ่ะจะคุ้นเคยกับเรื่องกรรมพันธุ์กับ DNA กันมานานเลยนะ หลายคนคิดว่าแบบก็พ่อแม่ให้มาจะทำไงได้มันเป็นไปแล้ว แต่รู้ไหมว่าถึง DNA เนี่ยมันจะกำหนดหลายอย่างแบบตั้งแต่สีตา ยันความเสี่ยงของโรคแบบ โรคเรื้อรังโรคอ้วนโรคเบาหวานโรคหัวใจที่ติดตัวมาแต่กำเนิดเนี่ย แต่เราก็ไม่ได้ตกเป็นทาสของมันนะ และเนี่ยแหละมันก็คือเรื่องสุดว้าวองค์การวิทยาศาสตร์ที่เขาก็มีอยู่เรื่องที่เรียกว่า Nutrigenomic Nutrigenomic เนี่ยมันเป็นการศึกษาเกี่ยวกับว่าอาหารที่เรากินเข้าไปเนี่ยมันเข้าไปคุยหรือมันไปสั่งงานกับยีนหรือ DNA ของเราได้นะคะพูดง่ายๆก็คือไอ้ตัว DNA ของเราเนี่ยสาย DNA ของเราเนี่ยบอกว่าเราเนี่ยควรจะ กินอะไร DNA เราเนี่ยกำหนดได้ว่าเราต้องการสารอาหารรูปแบบไหน เราย่อยอะไรได้ดี หรือเราแพ้อะไรได้ง่าย หรืออย่างข้อที่2นะ อาหารเนี่ยมันเปลี่ยนการทำงานของ DNA เราได้ อย่างเช่น การที่เรากินอาหารที่แบบ ที่ดีเข้าไปอย่างเช่นพวกอาหารจากธรรมชาติ ไขมันดี โปรตีนดี มันสามารถไปเปิดหรือไปปิดการทำงานของยีนบางตัวเราได้นะ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าในครอบครัวของเราเนี่ยมีประวัติเป็นโรคต่างๆ อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ อีกหลายโรคเลย เราก็ไม่จำเป็นต้องไป ตัวเราอ่ะจะต้องเป็นตามนั้น 100% นะ เพราะเราเนี่ยเราเลือกได้เราเลือกปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิต ซึ่งจริงๆแล้วมันมีส่วนช่วยเยอะมากๆ แล้วแบบประเด็นของเรื่องนี้มันก็คืออย่าให้ยีนกำหนดชีวิตเราหรือกรรมเนี่ยแหละ อย่าให้มันกำหนดชีวิตเรา เราสามารถใช้ตัวอาหารเนี่ยเป็นยาในการลดความเสี่ยงโรคต่างๆได้ แล้วก็ทำให้สุขภาพเราดีขึ้นได้ถึงระดับพันธุกรรม เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่เราเลือกกินให้มันดีขึ้นทุกวันนะ แบบเป็นพวกอาหารจากธรรมชาติ ไขมันดี โปรตีนดี ลดอาหารแปรรูปต่างๆ ที่หรือมันแปรจนไม่เหลือสภาพเดิมเนี่ยนะ แล้วก็ของพวกนี้มันจะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเราทำสิ่งเล็กๆ แต่ว่ามันไปเปลี่ยนแปลงส่งผลต่อ DNA ได้ ลองปรับกันดูค่ะ